คือจริงๆอ่ะเส้นเนี้ยตอนกลางคืนอ่ะสองทุ่มมันมืดแล้ว มันเงียบมาก มันไม่มีอะไรเลย ที่เนี้ยตั้งแต่พี่เด็กๆอะครับ ตรงตรงเนี้ยมันจะเป็นบ้านไม้ บ้านไม้แบบนี้เลยเก่าๆเราเลยรู้สึกว่าเราอ่ะอยากคืนความรู้สึกแบบเนี้ยให้กับคนเมืองพล เราไม่อยากให้มันเป็นแค่พื้นที่มืดๆเงียบๆ เราอยากคืนความรู้สึกที่แบบเฮ้ยนี่คือบ้านของคุณนะ กลับมาช่วยกันพัฒนาดีกว่า แต่เราอ่ะก็เริ่มกลับมาพัฒนาในรูปแบบที่เราทำได้ จริงๆก่อนที่จะทำถนนคนเดินนะครับ มันต้องเล่าย้อนกลับไปถึงหลงระเริงก่อนว่าตอนแรกอ่ะเราไม่ได้กะทำหลงระเริงอ่ะให้มันเป็นตลาด เรากะทำให้มันเป็นพื้นที่นั่งชิลครับ พื้นที่ของคนที่แบบมีงานศิลปะอยากจะโชว์ พื้นที่ของคนมีหนังสืออยากเอาไปนั่งอ่าน พื้นที่ของนักดนตรีอยากเอาไปนั่งเล่น แล้วทีเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าเริ่มเข้ามาจอยกับเราเยอะขึ้น คอนเซ็ปต์ของเราคือห้ามเก็บเงินไฟเราจะขอเทศบาลขอภาครัฐให้ช่วย support ให้ แต่ข้อกำหนดที่เราจะยื่นกลับไปให้เขาแทนการเก็บตังค์คือ คุณเก็บขยะกลับไปให้เราด้วย คุณใช้พื้นที่สาธารณะยังไง คุณคืนพื้นที่สาธารณะแบบนั้น
คือเมื่อก่อนเราทำอาจจะทำแบบเพื่อตอบสนองตัวเอง แต่พอวันหนึ่งมันอยากสนุกมากขึ้นคืออยากเอาตัวเองสนุกด้วยแล้วก็อยากให้คนในพื้นที่หรือว่า คนในชุมชนของเราเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็สนุกไปกับเราในสิ่งที่เราคิดด้วยมันก็เลยเกิดเป็นไอเดียต่างๆทีนี้ขึ้นมาครั้งแรกครั้งที่สองก็เหมือนแบบเป็นการทดลองอยู่ก็ผลตอบรับมันก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าพี่เชื่อในเรื่องของความต่อเนื่องถ้าเราทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเกิดคุณค่าแล้วมันต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยมันจะเรียกผู้คนเองอะไรในความรู้สึกพี่นะ พื้นที่แต่ละพื้นที่มันมีเสน่ห์ของมันทุกที่นั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าผู้คนหรือว่าคนหนุ่มสาวหรือว่าคนต่างๆเขาจะ นำเสนอพื้นที่ของเขามาเป็นในรูปแบบไหนเรากลับโชคดีที่เรามีเพื่อนเรามีพี่ที่เห็นคุณค่าศักยภาพของพื้นที่ของเราแล้วก็พยายามที่จะนำเสนอสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้คนสำหรับที่พี่มองถึงความยั่งยืนถึงอนาคตแห่งความยั่งยืนของคนในพื้นที่แล้วก็กิจกรรมพวกนี้ให้มันสอดคล้องกันไปมันมีเรื่องราวมีเรื่องเล่าอยู่เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บประวัติศาสตร์ของพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้วก็ให้คนในพื้นที่เนี่ยช่วยกันรักษาเก็บไปด้วยกันแล้วก็เดินไปด้วยกันพี่พี่เชื่ออยากทำแบบนั้น
เราอยากให้คนเมืองพลเองเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยบ้านเราอ่ะมันเป็นได้มากกว่าคำว่าเมืองพล เรามีศักยภาพ เรามี location วันหนึ่งครับทุกคนออกมาให้ความร่วมมือครับไม่ต้องคิดว่าวันนี้ใครจะขายได้เยอะใครจะขายได้น้อย แต่มาร่วมสร้างสีสันให้มันเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวคนเขาจะมามาเยี่ยมมาชมเราเองเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องมีภูเขาต้องมีทะเลเหมือนที่อื่นก็ได้ เรามีความแข็งแรงด้านชุมชน เรามีความแข็งแรงด้านสถาปัตยกรรม เรามีวัฒนธรรม เรามีศาลเจ้าอย่างเงี้ยครับ แต่เราแค่มาช่วยกันผลักดันว่ามุมไหนที่มันจะเปิดให้คนเข้ามาจอยกับเราได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ย อยากชวนมาเที่ยวเมืองพลครับ เมืองพลที่แบบเป็นอีกมุมหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยเห็น เมืองพลมีทั้งทรัพยากรที่เป็นสถาปัตยกรรม มีร้านอาหารอร่อยๆ มีคาเฟ่อีกเยอะแยะมากมาย ที่เหมือนกับเมืองใหญ่ ๆ มี เราอยากชวนมาสัมผัสความเป็นเมืองพลแบบแบบที่พวกเรานำเสนอ มันยังมีมากกว่าแค่ถนนคนเดิน มันยังมีที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มันสวยจริง ๆ สวยแบบที่คุณไม่เคยเห็นในเมืองพลเลย มันยังมีอีกเยอะครับ มาเที่ยวเมืองพลกันเยอะๆนะครับ